ห้องสวนหัวใจไฮบริดเนี่ยของเราตั้งใจที่จะมีห้องนี้เพื่อที่ช่วยรักษาเด็กโรคหัวใจ อาจจะเป็นสวนหัวใจเพื่อการรักษาหรือว่าสวนหัวใจเพื่อการวินิจฉัยอื่นๆ จริงๆแล้วก็คือเราก็ต้องวินิจฉัยเด็กก่อนว่าเด็กมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เราก็จะใช้การอัลตราซาวด์หัวใจหรือ echocardiogram ค่ะเพื่อดูว่าหัวใจของเขาเนี่ยเป็นลักษณะความผิดปกติชนิดไหนแล้วก็วางแผนการรักษาเราจำเป็นจะต้องมาสวนหัวใจเพื่อดูโครงสร้างของหัวใจทั้งหมดหรือเราสามารถรักษาได้ด้วยหลังจากสวนหัวใจแล้วก็รักษาปิดรูรั่วหรือว่าบอลลูนลิ้นหัวใจได้ถ้าเกิดว่าเป็นการรักษาได้เราก็จะเลือกการรักษาด้วยการสวนหัวใจก่อนการผ่าตัดค่ะ คือจุดเด่นของการสวนหัวใจในปัจจุบันเนี่ยเราให้เด็กเนี่ยมีแผลเล็กนิดเดียวค่ะที่ขาหนีบหรือไม่ก็ที่ต้นคอนะคะซึ่งแผลจะประมาณไม่เกิน1เซนแล้วก็เราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์เข้าไปเพื่อการรักษาปิดรูรั่วหรือถ้าเกิดลิ้นหัวใจตีบเราก็สามารถที่จะเอาบอลลูนไปถ่างขยายลิ้นหัวใจ ในปัจจุบันที่เป็น advance มากที่สุดก็คือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่งจะใส่ที่ขาหนีบเหมือนกันแต่ว่าเด็กก็ต้องมีอายุที่เหมาะสมแล้วก็น้ำหนักที่เหมาะสมก่อนทำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจทางสายสวนค่ะ การเปลี่ยนลิ้นหัวใจทางสายสวนเนี่ยเราทำมาประมาณ100คนในกรณีที่เด็กมีภาวะหัวใจรั่วที่ลิ้นหัวใจห้องขวาเราก็จะใส่สายสวนแล้วก็ไปใส่ลิ้นหัวใจใหม่ให้คนไข้ สำหรับหัตถการอื่นๆเราก็จะทำคนไข้ประมาณ100คนต่อปีก็จะได้รับการรักษาโดยการใส่สายสวน ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีสังกัดกรมการแพทย์คาดหวังว่าในอนาคตหัตถการในการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ยจะสามารถทำในคนไข้ทุกคนที่มีข้อบ่งชี้เพราะในปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนลิ้นหัวใจยังสูงซึ่งเราจำเป็นจะต้องขอ support จากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะแต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าสามารถ support โดยทางรัฐบาลให้คนไข้ทุกคนสามารถได้รับการรักษานี้ก็จะดีที่สุดค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ คือชุดเครื่องมือผ่าตัดช่องอกด้วยวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้องแผลเล็ก โดยสมัยก่อนเนี่ยเราผ่าตัดช่องอกเนี่ยจะเป็นผ่าตัดแบบเปิดแผลใหญ่ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีแผลใหญ่แล้วก็เจ็บแผลมาก ในปัจจุบันนี้เรามีนวัตกรรมอันนี้ ประโยชน์ของมันก็คือจะทำให้ผู้ป่วยแผลเล็กเจ็บแผลน้อยลงทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นและโรคแทรกซ้อนน้อยลง จุดเด่นของเครื่องมือชุดนี้ของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ ก็คือว่าจะมีขนาดเล็กกว่าปกติเพื่อให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเด็กเล็ก ในปัจจุบันนี้เรามีการผ่าตัดช่องอกประมาณเดือนละ 3-4 ราย ตอนนี้ทุกรายจะพยายามทำผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็กทั้งหมด สำหรับเครื่อง ECMO นี่เป็นเครื่องที่ช่วยพยุงปอดและหัวใจ ในสมัยก่อนนี้การผ่าตัดหัวใจค่อนข้างจะมีอันตรายอัตราการเสียชีวิตมาก หากว่าไม่ผ่าตัดแล้วหัวใจผู้ป่วยไม่สามารถฟื้นตัวได้ในห้องผ่าตัด ก็จะถึงแก่ชีวิตในห้องผ่าตัดทันที การใช้เครื่อง ECMO นี้เป็นเครื่องที่ช่วยพยุงปอดและหัวใจหลังผ่าตัดสำหรับรายที่ผู้ป่วยอาการหนักมาก จะสามารถลดอัตราการตายลงได้ เครื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเอามาช่วยหลังการผ่าตัดแล้ว ยังสามารถนำมาใช้รักษาโรคที่ไม่เกี่ยวกับการผ่าตัดได้ เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบชนิดรุนแรง หรือโรคเด็กแรกเกิดสำลักขี้เทาของตัวเอง ซึ่งบางรายไม่สามารถรักษาได้เลย ก็สามารถใช้เครื่อง ECMO นี้ช่วยให้รักษาได้มากขึ้น สำหรับเครื่อง ECMO นี้มีหน้าที่ทำงานแทนหัวใจและปอด โดยจะทำการสูบเลือดออกจากร่างกายผู้ป่วย จากนั้นจะเติมออกซิเจนและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด จากนั้นจะปั๊มเลือดกลับเข้าไปในร่างกายผู้ป่วย โดยใช้แรงดันสูงเพื่อให้แทนหัวใจ สำหรับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนี้เครื่องเราจะสำหรับเด็กโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจะมีขนาดเล็กแล้วก็ละเอียดอ่อนมากกว่าปกติ เราหวังว่าเครื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยต่างจังหวัด ซึ่งตอนนี้ยังรักษาไม่ได้สามารถที่จะ refer เข้าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์เพื่อรักษาโรคร้ายแรงเหล่านี้ได้ รวมทั้งสามารถที่จะนำเครื่องนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบริการที่ต่างจังหวัดได้นะครับ